อันนี้เราจะไปที่จุดนัดพบ อืม บ้านนู้นนะเขาได้ยังอ่ะพี่
บ้านหลังนี้นะ
อ่าได้ยัง
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเดี๋ยวต้องต้องถามอบต
แวะแวะเข้าไปดูไหมหรือว่ายังไง
ที่เจบ้านมีคนอยู่ไหมเนี่ยหรือเขาอยู่บนด้วย อยู่บน
อ๋อ
นี่ก็มีคนหัวหน้าเมื่อกี้มาช่วยนี่นะ อยู่บนนู้นนะ ก็ประมาณอยู่
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เป็นคนภาคกลางอ่ะพี่แถวนี้
ส่วนใหญ่นครปฐม ของผมแม่นครปฐมพ่อดำเนินสะดวก ผมก็อยู่นี่ตั้งเรียนปสองที่โน่นมาต่อที่นี่
อ๋อ
เกิดเกิดดำเนินสะดวก
สี่ห้าสิบปีแล้วเนาะ
ที่ต่ำมากเลยตรงนี้นะ ต่ำลงมาเลยตรงนี้ต่ำ
ไอ้ และไอ้บ้านบ้านนู้นเจ้าของอยู่ไหนบ้านหลังนู้น แล้วแล้ว วัดปลาเนี่ย อยู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้ปลาเลย แล้วนี่แล้ว ฮะ